สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่าน พบกับผมโซนิกเกมเมอร์ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาส่องส่ง <laughs> ส่องมาส่งกล่องเซียนนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับโอเคหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กล่องนะครับผม โดยที่ผมจะมีมาโนสมาโนสเลยมาโนสอะไรก็ได้เกือบทั้งตัวนะครับผม ใส่ชุดนี้ไปนะครับโอเคเดี๋ยวจะทำให้ดูเล็กน้อยนะครับผม เก็บอาหารนี้ไปก่อน อ่ะดูแต้มกันนะครับ อ่ะแต้มผมมีพันนะครับ พันหนึ่งเออพันแปดสิบสี่นะผมจะเพิ่มแต้มโดยการ กดใช้ อันนี้ครับ อันนี้นะครับผมคัมภีร์เพิ่มทักษะความชำนาญนะครับ สามารถหาได้จากไหนนะครับ เติมซื้อนะครับผมหรือว่าหาได้จากลูกเต๋านั่นเองนะครับผม อ่ะอย่างนี้อันนี้นี่เองนะครับกดยังไงก็ได้ให้มันลงตรงนี้นะครับสิ่งเดียวเลยจริงๆนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรมากไปเลยนะครับผม กดใช้ซะ ที่ผมแนะนำอ่ะ ให้มาส่งเมืองกาน่าครับเพราะว่ากล่องมันเหลือเยอะ นี่ครับตรงนี้ มันเหลือค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ เราอ่ะไม่ไม่จำเป็นต้องวิ่งมาวิ่งมาเรื่อยๆนะครับผมเราก็กดตรงนี้ นะครับอย่างเช่นเรามีกล่องอยู่เมืองนี้ใช่ไหมครับเราจะย้ายมาส่งกล่องนู่นเราก็แค่กดขนส่งเลือกอันสุดท้ายสุด เลือกเมืองที่เราจะไปแล้วก็เลือกอันสุดท้ายสุดนะครับผมก็คือส่ง การค้าเราก็สามารถส่งกล่องได้นะครับหกร้อยกล่องต่อหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ได้ประมาณ ได้เรื่อยๆครับมันจะมีคู่ดาวนานหน่อยนะครับผม แต่ว่าไม่ไม่เสียภาษีแน่นะครับแต่ว่าเราจะต้องเชื่อมโหนดก่อนนะครับผมจะต้องเชื่อมโหนดไปก่อนนะครับผม โอเคอ่าส่งให้ดูเลยนะครับ แต้มตอนนี้ผมก็ร้อย หนึ่งหนึ่งแปดสี่นะครับผมอ่ะกดส่งให้ดูเลย นะเก็บเงินก่อนโอเคมา ทำไมมันไม่ได้วะอ๋อกดใช้น้ำยาก็ได้ อ๋อหนักเกินครับขออภัยใน <laughs> ขออภัยในความล่าช้าครับมันไม่เสร็จสักที อ่ะกดใช้กล่องนี้ครับใช้ตรงนี้ โอเคไป ยี่สิบนะครับผม โอเค ค่อนข้างเร็วนะมันอยู่ใกล้กันเลยอยู่โคตรใกล้นะครับ อ่ะ ดูไปเรื่อยๆนะครับผม ส่งได้รอบละยี่สิบเอ็ดล้านนะครับตามที่ดู โอเคเพิ่มขึ้นละ ยี่สิบเอ็ดล้านจุดห้านะครับผม โอเคนี่ครับมันอยู่ใกล้กันมากเลยผมผมเลยแนะนำว่าย้ายมาส่งกาหน้าเนี่ยมันค่อนข้างง่ายนะครับผม โอเค รวดเร็วครับรวดเร็ว โอเคร้อยล้านแล้วนะครับผมยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ครึ่งทางหรือยัง โอเคนะอันนี้น่าจะครึ่งทางแล้วครับ มา ไปแล้วครับร้อยยี่สิบเก้าล้าน ไหลมาทางนี้เป็นร้อยห้าสิบล้านนะครับผม อือฮึ โอเคร้อยเจ็ดสิบสองล้านละ มาไป ไปร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านนะครับเกือบ สอง เอ็ม นะ โอเค อ่ะ เกือบ สอง เอ็ม นะครับแต้มเท่านี้ อ่ะร้อยเก้าสิบสี่ล้าน แต้มเท่านี้นะครับผมอ่ะดูจะได้เงิน จะได้รับเงินเพิ่มความ ตามความชำนาญด้านการทำอาหารนะเงินเพิ่มของผมก็คือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ก็คือค่อนข้างเยอะ เอาตามตรงนะครับเอาค่อนข้างเยอะ แต้มแค่ <coughs> พัน พันหนึ่งหนึ่งแปดสี่เองนะครับผม ก็เมนูที่ผมแนะนำให้ส่งนะครับ ที่ให้แพ็คเนี่ยเป็นเซตอันนี้ครับเพราะมันหาง่ายมาก คือแบบมันก็ไม่ต้องไปทะเลครับคือเราสามารถซื้อซื้อซื้อแล้วมาทำได้เพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยมัน ที่เราจำเป็นที่สุดก็คือพืชพวกเนี้ยเราปลูกได้นะครับ มันเลยมันหามันหาไม่ไม่ยากครับแล้วก็เนื้ออะไรพวกนี้ที่เป็นปลาก็หาง่ายนะครับ ใช้ปลาแห้งนะครับสิ่งที่ต้องมีครับก็คือไส้กรอกหนึ่งเพื่อไปทำกาแตง ชีสนะครับผม แล้วผัดผักนี่เป็นเมนูที่ง่ายมากแค่มีพริกแล้วก็มีเอ่อ ผลไอ เขาเรียกอะไร กะหล่ำปีก็คือพวกนี้ครับปาปริก้าแล้วก็ฟักทองนะครับผมที่แนะนำนะ แล้วก็ โคเกต โครเกต เนื้อโคเกเนื้อหรือเปล่าอ่านอ่านผิดขออภัยนะผม แล้วก็สเต็กปลาง่ายๆนะครับ ก็เป็นเมนู แล้วก็มีเบียร์แค่นี้ครับมีอยู่ห้าอย่าง แล้วก็เราก็สามารถเอาไอ้ห้าจานนี้รวมกันกลายเป็นไอ้เซตอาหารบาเลนอสได้นะครับผม ก็ไม่ยากนะครับผมแนะนำว่า ควรทำก่อนขึ้นเซียนนะครับเพราะว่าพอถึงเซียนปั๊บเนี่ยเราก็จะได้มีกล่องห่อนะครับผม กล่องห่อเรื่อยๆแล้วก็เวลาทำเนี่ยมันจะได้แต้มอาหารค่อนข้างเยอะนะครับผม หมายถึง อี เอ็กซ์ พี ด้านอาหารเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราทำไอ้เมนู เซียนเนี่ยครับผม ก็แค่นี้นะครับ ก็มีคำถามก็ถามมาได้นะครับถ้า ตอบได้ก็จะตอบนะครับถ้าไม่มั่นใจก็ยังไม่ตอบเดี๋ยวให้ความรู้ผิดนะครับผมโอเคครับแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ